โอ้เรามาเดินดูกัน หาขึ้นบันไดเลื่อนได้ เดี๋ยวคุณแม่พาชมร้านอยู่ด้านล่าง สวัสดีค่ะ วันนี้MangMangPlay เราพามาที่ศูนย์อาหาร Meet and Eat นครปฐมนะครับ อันนี้เป็นมุมที่เรามองจาก Meet and Eat นะครับ ข้างหน้าของเราจะเป็น Starbucks นะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวใน Meet and Eat เสร็จ เราก็จะไป Starbucks ซึ่ง Starbucks เนี่ยไดชูด้วยนะครับในนครปฐม แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น KFC แล้วก็ไดชูด้วย เดี๋ยวเราพากันไปเข้าสู่ Meet and Eat กัน โอเคไหมครับน้องปอโอเคไปอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นทางเข้าแล้วทีนี้คุณแม่ก็สแกนเข้ามาแล้วนะครับ โอ้เรามาดูกันดีกว่า ในนี้นะครับจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งวิลล่าคล้ายๆกับกรุงเทพนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเต็มเลยนี่เต็มเลยอ่ะโอ้ยอันนี้อะไรชานมไข่มุก มีไอศครีมด้วย อันนี้อะไรลูกอันนี้ของฟาร์ม ของนมใช่ไหมไทยเดนมาร์กโอเคไปดูทางนู้นกันแล้วที่นี่ก็จะมีชั้น2นะคะ ชั้นบนก็น่าจะเป็นแหล่ง Shopping นี่ดู ชั้น2ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นแหล่งที่เป็นอาหารงั้นเราไปเดินดูแต่ละโซนกันดีกว่า โอ้ มีหลายร้านเลยกับข้าวน่ากินมากเลย โอ้ร้านส่วนใหญ่ก็เข้าโครงการด้วยนะคะ โอ้น่ากินน่ากิน โอ้เรามาเดินดูกัน หาขึ้นบันไดเลื่อนได้ เดี๋ยวคุณแม่พาชมร้านอยู่ด้านล่าง นี่นะคะ ก็จะมีโซนไว้ให้กับทุกคนได้มานั่งกินกันเป็นคล้ายๆกับ community mall หรือวิลล่าที่อยู่กรุงเทพ โอ้ยมีร้านเต็มเลยอ่ะดูดิ โอ้ อร่อยน่ากินน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปกันโอ้คุณพ่อกับพี่ปีโป้เขาก็นั่งรออยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับโอเค ดูซิว่าตรงนี้มีอะไร นอกจากร้านอาหารก็ยังจะมีร้าน Shopping ด้วยนะคะ โอ้ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนตามสั่งอยู่ด้านหลัง ฮะ ได้น้องเปาบอกว่าขอไปบันไดเลื่อนได้ได้ได้เดี๋ยวคุณแม่พาน้องเปาเดินไปบันไดเลื่อน นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับใน Meet and Eat นะคะอันนี้เรามาพามาหาน้องโป้น้องเปาก่อนเดี๋ยว น้องเอ้ยน้องโป้กับพี่ของคุณพ่อนะลูก เดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องเปาขึ้นบันไดเลื่อนไปดูชั้น2นะครับน้องเปาบอกอยากไปดูชั้น2ของ Meet and Eat เรามาดูกัน เดี๋ยวต้องรอแค่เดี๋ยวไปกันคนละรอบนะลุง เรามาดูตอนนี้โอ้โหเป็นของกินเยอะเลยทั้งของส่วนใหญ่ของกินเล่นแล้วก็ถ้าเป็นของกินที่เป็นแบบข้าวก็จะอยู่โซนนี้นะคะเป็นอาหารตามสั่ง ได้ เดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องเปาขึ้นไปชั้น2แล้วก็พาเพื่อนๆMangMangPlay ไปชั้น2ด้วยโอเคไหมครับ มาดูในนี้ก็จะมีช็อปต่างๆนะคะ โอเค มาเราเดินไปกันขึ้นบันไดเลื่อนกันเถอะ โอ้มีร้านขายยาด้วย ร้านขายทองก็มีด้วยโอเค อ๋อโน่นหมีพ่นไฟอยู่ทางโน้นนะครับ เอ๊ะเราจะไปบันไดเลื่อนยังไงนะเราเดินไปบันไดเลื่อนกัน ค่อยๆไปเอามาช่องนี้ดีกว่า ช่องนี้อยู่ด้านข้างของบันไดเลื่อนเลย ว้าว มีทางขึ้นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนเดี๋ยวเราอุ้มน้องเปาดีๆก่อนนะครับ ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย อุ้มหน่อย เราจะขึ้นบันไดเลื่อนกันไปแล้วนะครับขึ้นไปชั้น2ของ Meet and Eat แล้วครับ โอ้ย โอ้ยค่อยๆขึ้นแล้วนะครับ คุณแม่ขอจับกล้องอย่างนี้นะคะเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงน้องเปานะครับแล้วเราต้องคอยเกาะกันแล้วอุ้มกันไป เราขึ้นบันไดเลื่อนมาเราจะเจอกับมิสเตอร์ DIY โอเค นี่นะคะชั้น2ของ Meet and Eat เจอกับมิสเตอร์ DIY เดี๋ยวคุณแม่แพนกล้องให้ดูนี่ด้านล่าง โอ้นี่นะคะอ้าวแล้วเจอร้านด้วยร้านขายของนะคะเป็นเหมือนแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย นี่แม่แพนกล้องมาด้านล่างแล้วก็เจออะไรอีกนะ เราเดินไปต่ออันนี้ก็เป็นมิสเตอร์ DIY หมดเลยน้องเปาเดินได้ไหมลูก เดินได้ อุ้มนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มน้องเปาหน่อย โอเคอันนี้จะเป็นชั้น2ของ Meet and Eat นะคะ ว้าว เต็มเลยเดี๋ยวแม่พาไปชมนี่นะคะ นี่เขาก็คงรอจัดเป็นแบบโซนแบบขายของอะไรอย่างนี้นะคะ มีอะไรอีกนะโอ้มีฟิตเนสด้วย โอ้ยนี่เดี๋ยวเรามาแพนกล้องลองดูร้านค้า เห็นไหมคะว่าข้างล่างเนี่ยร้านอาหารของกินเยอะมาก เยอะสุดๆเลยโอ้มีที่นั่งก็เยอะด้วย ก็ตอบโจทย์ Life Style ของคนรุ่นใหม่ของที่ นครปฐมนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ พนักงานนะคะนี่มีฟิตเนสด้วย โอ้เรามีฟิตเนสด้วย โอ้อยู่ที่ชั้น2ของ Meet and Eat นะคะ ว้าว นี่อะไรนะ Good Gym นะคะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับฟิตเนสเรามาแพนกล้องตรงนี้ ว้าว ของกินเต็มเลย โอ้มีอะไรเนี่ย มีทั้งน้ำ มีทั้งขนม มีครบเลย เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปกินข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราลองเดินบันไดลงไปไหมครับ อึ๊บ นี่เราพามาเที่ยว Meet and Eat ชั้น1และชั้น2โอ้มีอะไรเนี่ย มีนวดนะคะ ร้านนวด แล้วมีอะไรอีก ร้านขายเครื่องแบบเหมือนชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนบันไดที่จะลงมา น้องปอลองเดินหน่อยโอ้ นี่นะคะ นี่ก็เป็นป้าย อันนั้นจะเป็นป้าย Meet and Eat น้องปอ เดินไหมคะ นะ ไม่เดิน อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบตรงบันไดก็สามารถนั่งพักผ่อนเล่นได้ โอเค เราค่อยๆลงบันไดกัน ว้าว ค่อยลงกันลงกัน เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสตาร์บัคที่เรามองเห็น แล้วเราก็จะพาเดินเข้าไป ยังศูนย์อาหาร Meet and Eat อีกรอบโอ้อีกด้านหน้าก็ยังมีของขายด้วยนะอยู่ตรงเนี้ย สร้างคล้ายๆวิลล่าที่กรุงเทพเลย นี่เรามาดูซิมีอะไรโอ้มาถึงลงมาเราก็จะเห็นข้าวผัดปู มีอะไรปังว้าวว้าวโอ้มีขนมปัง กลับไปอีกอะไรอีกมีน้ำมะพร้าวปั่นของกินน่ากินเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยมี gift shop มีเสื้อผ้าขายด้วยโซนนู้นโอเค เดี๋ยวเราเดินต่อกันเรื่อยๆว้าว เดินลงมานะคะค่อยๆลงเพราะคุณแม่ก็กลัวอันตรายเหมือนกันเพราะอุ้มน้องเปาไปด้วย เดี๋ยวเราจะอุ้มใหม่ เราจะไปหาป้าป๋ากันว่าเราได้อาหารกันยัง ว้าวไปกัน โอ้เรากลับมาโซนเดิมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอศกรีม เราดูกันโอ้เคบับ เคบับโอ้โหน่ากินมาก มีพวกไก่เดี๋ยวเรา ไปหาป้าป๋ากันดีกว่าว่าป้าป๋าได้ข้าวยังเนาะ โอ้นี่คุณแม่ยังเดินไม่ครบทุกซอยแล้วเนี่ย ค่ะมีน้ำสมุนไพรด้วยโอเค เราไปหาป้าป๋ากันดีกว่า มีก๋วยเตี๋ยว โอเคนะคะ คุณแม่ก็จบรีวิว Meet and Eat ดีกว่าเนาะขอคุณแม่ไปทานอาหารกับน้องๆค่ะคุณพ่อMangMangPlayก่อนนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่ จะมาใช้บริการ Meet and Eat นะคะ ที่นครปฐม ศูนย์รวมอาหาร community นะคะ นี่คุณพ่อได้อาหารแล้ว โอ้น่าทานมากๆเลยเห็นป่ะ โอเคนะคะ ก็กดไลค์ให้กับช่อง MangMangPlay subscribe ให้กับ MangMangPlay ของเราด้วยนะคะ โอเคแล้วคุณแม่ขอตัวไปทานอาหารก่อน สวัสดีค่ะ แพนให้อีกรอบ เราจะเปิดพาโนรามาของ Meet and Eat โอเคนะคะ